หนอนเลยเหรอ
รถแจ็คเปล่า
ดันดันไปดันดันไปดิ ดันไปดิ
ขวามือพี่ขวามือ
โล่หนึ่งโล่หนึ่งไอ้หมาไอ้ตำหมู
เต็มที่เต็มที่
ไปแล้วจ้า
ไปครับ เข้าเข้าเข้าต้องเข้า
ระเบิดโดนระเบิดโดน แล้วหนึ่งเข้าเลยพี่
ดาวสองแล้ว
หายระเบิด
หมด
หลัง
ยิงป้อมทิ้งแล้วยิงป้อมทิ้งแล้วเขาเล่นพยาบาล ระวังระวังตัวเล่นคัดโดด
ล้ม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 หนึ่งล้มหนึ่ง ข้างข้างต้นไม้พี่ตรงนั้นอ่ะตรงตรงต้นไม้
ผมล่อให้ผมล่อให้ผมล่อให้
มันมันมัน
กำลังเข้ากำลังเข้าระวัง
โอ้เจ็บแล้วโคตรเจ็บเลย เขาเล่นแถบตรงผม โคตรเจ็บเลยสวยพี่นั่นแหละเข้าเลย สวย
อ้าว
สวยงาม
ข้างล่างเนี่ย
สวยงาม
อยู่ข้างบนมีตัวนึง
เอ้าจะมาดึงทำไมอ่ะนึกว่าเพื่อนจะชุบเพื่อนไปดึงหลังเขาเลย
drop shot ด้วยโอ้โห
สุดยอด
เขาวิ่งไปหาเพื่อนเขาวิ่งไปหาเพื่อน แตกหนึ่ง
ข้างบนสองตัวเลย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแล้ว
ตี
บนนี้ข้างบนนี้ข้างบนนี้
ไงเท้า
มาแล้วมาแล้ว
บนจริงด้วย
แตกไปเลยจ้า
เรียบร้อย
หลังเมืองน้ำยังไม่เคลียร์นะพี่
ข้างหน้าตัวหนึ่ง รถมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รถมาระวังด้วย
ไป
น็อกอยู่ ยังน็อกอยู่นะจ๊ะ
ตีข้างหลังน่าจะเอ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
สองเลยพี่
ออก เขารอเราเก็บเพื่อน
The revived flight will arrive in one minute.
น่าจะหลบอยู่ตามซอกอะโยนหมาโยนอะไรเช็คหน่อยแถวเนี้ย ระวัง
หมดหมดหมด
หัวพี่
หมด
อยู่สองตัวสองตัว
สโนว์แล้ว
สโนว์ดาวเหรอพี่
ไม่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 ตัวสโนสโนออกไปครับ
ไม่สโนว์ออกไปแล้ว เราตั้งก่อนนะ
อ๋ออย่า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 
มันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้วแตกแล้วนั่นแหละ
Return to the battle.
อีกตัวนึงผมไม่รู้อยู่ไหน
แตก
สวยหมดนี่นี่นี่ตัวนี้ มาละ
ตั้งป้อง
เอาตาย
เอาก่อน
แป๊บนึงรอ skill น้องก่อนแป๊บนึง ได้นะ
อยู่อยู่นี่อยู่บนหลังคานี่อยู่บนหลังคานี่ระวัง
เห็นแล้วเห็นพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โห เข้ามาเต็มหน้าพอดีเลย หนีออกไป
หลบแล้วไม่ทัน
แอบต้องแอบมาทุบผมคนนึงต้องแอบมาทุบผมคนนึง
แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นนะ
หมากัดตูดป่ะ
ไอพี่บนหลังคาเหรอบนหลังคาบนหลังคาเขาโดดบ้องอยู่โดดบ้องเล่นอยู่ ไม่ต้องกลัวหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลุกแล้วเดี๋ยวพี่กด
ลงมาก็จบแล้ว
The safe zone is collapsing.
โอเค
กดได้ได้อยู่
<coughs>